สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับผมก็เป็นกิจกรรม ต้อนรับวันหยุดฤดูร้อนนะครับเดี๋ยวนะครับมาสุ่มวงล้อกันนะครับเซิร์ฟหกสองหกนะครับเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมคลิปนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่อย่างที่ผมบอกก็คือผมอยู่เซิร์ฟหกสองหกนะฮะ ก็กว่าจะ login เข้ามาได้นะครับมีปัญหาเรื่องการ login เหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ ดี เก่านะครับผม ก็อันนี้คือโค้ดนะครับที่ผมแจกไว้นะครับผมก็มีมิทูเกราะนะฮะ มีอีวาคริสตัลนะครับมีมาเกนาจิตวิญญาณนะครับผม โค้ดก็ตามนี้เลยนะครับผมตอนนี้ผู้เล่นผมเชิญได้หกสิบห้าคนนะครับผมก็ได้ทำการรับไอเทมไปหมดแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับผมก็รับของไปตั้งแต่ยี่สิบสองนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือสุ่มวงล้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับ โอเควันนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต้มนะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับสิบรอบแรกก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้หนังสือการ์ดอนไหมหรือสติกเกอร์หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องรีบใช้นะครับเพราะว่ามันชอบมีปัญหานะครับอ่ะ โอ้โหเปิดมานะครับก็ได้หนังสือกราดอนหนึ่งร้อยเลยนะครับโอ้โชคดีจัดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับครั้งถัดไปเลยนะครับ ก็เวลาเราสุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาดูรางวัลที่เราได้รับได้นะครับว่ามันเข้าไหมมันตรงกับที่เราหมุนหรือเปล่านะครับผม อ่ะโอเค รอบถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะฮะ หมุนไปเลยนะครับ อ่าได้เศษทั่วไปหนึ่งร้อยนะครับโอ้โชคดีว่ะนะครับผม เออ อ่ะ เปิดมาค่อนข้างดีนะครับเป็นของที่น่าใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ โอ้โหได้เศษทั่วไปอีกแล้วนะครับผมเพิ่งจะเสียไปนะฮะ ผมเพิ่งจะเสียไปกับอ่า ชิปนะครับสติกเกอร์นะครับโฮโอ ห้าพันนะครับตอนนี้ก็ได้คืนมาบ้างนะฮะ อือหือบัตรจับสิบใบนะครับเกือบได้หนังสือการ์ดอนอีกนะ เออ อ่ะเหลืออีกพันสามนะครับ จัดไปครั้งที่สี่นะ โอ้ได้เพชรห้าร้อยนะครับผม เจ๋ง โอเคนะครับ เอ้ยผมสุ่มไปแล้วห้ารอบนี่หว่านะครับผม อ่ะโอเคนะครับรอบที่หกแล้วอือหือเฉียดอีกแล้วนะครับผม ได้บัตรจับมาอีกสิบใบนะครับผมอ่ะต่อเลยแล้วกันนะครับครั้งที่อะไรเจ็ดนะครับผม อ่ะครั้งที่เจ็ดแล้วก็มาหมุนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้อะไรดีรอบนี้ อือหื ม หีบอาวุธนะครับ เลเวล สามถึงห้า นะครับ ทั้งหมด ห้ากล่องด้วยกันนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ รอบที่แปดกันเลยนะครับผม เจ็ดครั้งนะฮะ ก็ได้ของดีอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยว แปด เก้า สิบ อีกสามรอบนะ อือหือ อ่ะ ได้ อ่า ดิสกิลสีทองมา ห้า ชิ้นนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อีกสองรอบมานะครับผม จัดไปนะฮะ อ่ะ ลองดูครับ สติกเกอร์เลคอซ่าไม่ออกเลยนะ อือหือ ได้ดิสกิลสีทองอีกแล้ว อ่ะ อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผม มา เรามาลุ้นกันนะครับ อีกรอบนึงเลยนะครับ ยังไง อือหือ เพชรห้าร้อยนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็อย่างเมื่อวานนะครับผมมีปัญหาว่าเข้า login กิจกรรมแม่งล็อกไม่ได้นะครับ คือมันล็อก มันล็อกมาปุ๊บใช่ไหม มันดู อ่า ประวัติ item ได้อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่โชว์คะแนนวงล้อ ไม่โชว์คะแนนคำเชิญนะครับ คือตอนนั้นมีปัญหา เมื่อปีที่แล้วผมก็มีปัญหานะครับว่า อ่า มีแต้มเกือบหมื่นเลย ไม่ได้ใช้นะครับ กิจกรรมจนกิจกรรมหมดแล้ว จี เอ็ม เขาไม่ได้แก้ไขอะไรให้ ซึ่งปีนี้เอาอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มทิ้งให้หมดเลยนะครับ จะไม่เหลือแต้มเก็บไว้แล้ว เพราะว่า เดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนปีที่แล้วนะครับ แต้มเหลือแต่เข้ากิจกรรมไม่ได้นะครับ แบบเซ็งมากนะครับ ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการเยียวยาอะไรทั้งสิ้นครับ โคตรเซ็งเลยนะครับผม นะ ส่วนคะแนนต่างๆ ก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าได้มาจากไหนนะครับ ผมก็ได้จะมาจากการที่เลเวล สามสิบห้า ห้าคะแนน เลเวล สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ สิบคะแนน ห้าห้า สิบห้าคะแนน หกห้า ยี่สิบคะแนน แล้วก็มีกิจกรรมจากการเติมเงินนะครับ การสะสม login สามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน ยี่สิบวัน ก็ได้แต้มตามนี้นะครับ ก็เป็นแต้มที่เข้า ไอ ดี ที่เราปล่อยคำเชิญไปนะครับผม อันนี้วิธีทำนู่นนั่นนะเกี่ยวกับโค้ด ไอ ดี คำเชิญก็ไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เลยนะครับ มันเหลือแค่เจ็ดครั้งใช่ไหม ผมจะสุ่มเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า โอ้โห เกือบแล้วนิดเดียว อ่ะ โอเค เพราะว่าไม่อยากเก็บไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีปัญหา login ไม่ได้เหมือนเมื่อวานอีกนะครับ วันนี้ก็จะ login ได้นะครับ โคตรนานนะครับ มีปัญหาเรื่องการ login นะ อ่ะ โอเคเหลืออีกห้าครั้งครับ เมื่อกี้ได้บัตรสุ่มไปนะครับผม ก็ อย่าดองคะแนนนะครับ อย่าดองคะแนนไอเพชรห้าร้อย อย่าดองคะแนน อย่าดองแต้มนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมปีที่แล้วนะ ก็คือแต้มเหลือไม่ได้ใช้นะครับ กิจกรรมพังก่อน โอเค ได้บัตรจับอีกแล้วนะครับ ไอสามรอบครับ ใช้หมดเลย เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้หมดเลย ตอนนี้ปัญหาของผมคือเซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับ เข้าไม่ได้นะ อ่า โอเค ได้ห้ากล่องนะครับผม อีกสองครั้งนะ เซิร์ฟเจ็ดร้อยเข้าไม่ได้นะครับ แบบโคตรเซ็ง ตอนนี้เซิร์ฟเจ็ดร้อยมี หกเจ็ดพัน คะแนนอ่ะ อือหือ โอเคครับ มารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ชิปทั่วไปหนึ่งร้อยมาเมื่อกี้ อืม อ่ะ โอเค ก็ใช้สิทธิ์ครบแล้วนะครับผม สำหรับเซิร์ฟหกสองหก ก็จะต่อไปนี้จะใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกนะครับผม นี่ฮะ นี่เรามาดูล็อก item ได้นะครับ ส่วนเซิร์ฟเจ็ดร้อยเนี่ย ต้องติดต่อเพจแล้วก็ อ่าทำการแก้ไขกันต่อไปเพราะว่า ผมจะได้ว่าคำเชิญของผมมาหลักร้อยนะครับแล้วก็แต้มประมาณ สี่ห้าพัน หกพัน แต้มนะครับคือสุ่มได้โคตรเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับมีปัญหาอยู่เหมือนกันไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเป็นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้วิธีแก้ไขอะไรประมาณนี้ซึ่งผมแจ้ง จี เอ็ม ไปยังไม่ถูกแก้ไขนะเอาโอเคเดี๋ยวเราจะไปรับนะครับของกันใน ไอ ดี กันนะครับผมอ่ะไปรับของกันเลยครับ อ่ะโอเคครับผมก็นะครับมารับของกันนะครับนี่ครับเพชรห้าร้อยนะครับเศษทั่วไปหนึ่งร้อยหีบมหากาพย์ห้าบัตรจับอีกสิบ เพชรห้าร้อยบัตรจับอีกสิบ หีบมหากาพย์ห้า เพชรห้าร้อยดิสกิลสีทองอีกห้า สองสิบ หีบมหากาพย์อีกห้าบัตรจับอีกสิบส่วนใหญ่จะเป็นบัตรจับนะบัตรจับได้เกือบห้าสิบใบนะนะครับผมนี่อีกสิบใบแล้วก็ ชิปทั่วไปอีกสิบเอ้ยอีกหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หนังสือกาดอน อีกหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ไอเทมก็พอมีนะครับผม ก็บัตรจับมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองใบนะครับก็เดี๋ยวอ่าเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะมีกิจกรรมเทพหลุดมาจับในเขตจับนะเพราะฉะนั้นให้ทำการสะสมกันไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะเริ่มมีกิจกรรม รู้สึกว่ามันจะมานะครับหลังกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนนะสังเกตได้เลยถ้าเกิดกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนมาเนี่ยนะครับ คุณเตรียมตัว ดองบัตรจับไว้เลยมันจะมีเทพเข้ามาในเขตจับแน่นอนนะครับผมตอนนี้หนังสือการ์ดอนผมมีหกร้อยกว่านะครับผม ก็พอมีนะครับแล้วก็เพชรมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็เศษชิปทั่วไปนะฮะมีอยู่ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อ่ะเตรียมตัวเก็บของให้ดีแล้วกัน ก็ ก็อย่างที่บอกครับเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นแบบนี้บางทีมันล็อกกิจกรรมไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นให้รีบอ่าล็อกกิจกรรมทำกันให้เรียบร้อยนะครับอย่าดองคะแนนไว้อย่าดองของไว้นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนผมว่าที่เหมือนปีที่แล้วนะครับมันไม่สามารถเข้าได้จนกิจกรรมหมดเลยนะครับจนถึงวันสุดท้ายของกิจกรรมก็ยังเข้าไม่ได้แล้วไม่มีการเยียวยา จากเพจเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมปีแล้วผมก็ฟาวไปเลยนะครับแต้มเติมไม่ได้ใช้อะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้ตอนตอนนี้ผมติดปัญหาที่เซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับเข้าไม่ได้นะครับ ก็ยังเซ็งแอบเซ็งอยู่ไม่รู้จะเข้าได้วันไหนหรือเข้าไม่ได้อีกเลยก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ